จะสว่างขึ้นครับ ลมมันพุ่งกว่า ลมมันจะกระแทกและแสบตา ลมเขาจะค่อนข้างนุ่มนวล ลมเขาไม่ปะทะเหมือนตัว Ultra หนึ่ง เป่าฝุ่นไปปัดไป เป่าฝุ่นไปปัดไป
First Review. Yeah.
First Review จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมรีวิวเจ้าตัวพัดลมพกพาลมเจ็ตกูจดอท จี เอส เอฟ ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ วันนี้ก็มาจัดมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ Jisulife Ultra 2 ตัวนี้ผมจัดมาจากช่องทางสั่งซื้อออนไลน์นะครับ ในราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับ ไม่ถึง สองพัน เดี๋ยวเราเริ่มจากการแกะกล่องมาดูก่อนเลยนะครับ ตัวกล่องเขาจะค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ยครับ เป็นปลอกแบบนี้นะครับ แล้วก็มี box ด้านในนะครับ นี่เป็นตัวกล่องสีดำนะครับ ดูคุณภาพดีสวยงาม เปิดออกมาก็จะพบตัวพัดลมนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีเป็นถุงผ้าไว้สำหรับใส่ตัว Jisulife Ultra 2 นะครับ คู่มือนะครับ สายชาร์จ Type C เป็นแปรงทำความสะอาดนะครับ เก็บได้ เป็นอุปกรณ์ไว้ขันเปิดด้านหลังไว้เผื่อเราเปิดออกมาทำความสะอาด แล้วก็มีสายคล้องมือนะครับ สกรีนโลโก้ Jisulife นะครับ มีหัวต่อสองหัว มีแบบนี้ แล้วก็มีหัวต่อแบบนี้นะครับ ขนแปรงทำความสะอาดนะครับ ที่เอาไว้ติดกับหัวต่อตัวแรกแบบนี้ มาเริ่มกันที่ตัววัสดุก่อนนะครับ ตัว Jisulife Ultra 2 ตัวนี้เนี่ย วัสดุของเขาเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ นี่ครับ เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เป็นโลหะ การใช้งานนะครับ ตัวด้านข้างของเขาเนี่ยจะมีเป็นสวิตช์ safety นะครับ เวลาใช้งานเนี่ย เราผลักไปข้างหลังนะครับ เป็นการเปิด แต่ถ้าเกิดเราปิดมาข้างหน้าเนี่ย ตรงนี้ปุ่มจะถูกล็อกหมดเลยใช้งานไม่ได้ ด้านหน้าเนี่ยจะมีปุ่มเปิดนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นลูกกลิ้งนะครับ ในการปรับระดับความแรงลมนะครับ ดันขึ้นเรื่อยๆก็จะเพิ่มแรงลมขึ้นไปนะครับ แรงลมของตัวนี้เนี่ย จะมีตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงระดับร้อยนะครับ ตรงด้านหลังจะมีพอร์ตชาร์จนะครับ เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ตรงนี้ อีกจุดตรงด้านหลังนี่นะครับ ก็จะมีตัวช่องนะครับ เอาไว้ร้อยสาย จะมีสายคล้องมือของ Jisulife ให้มานะครับ สามารถนำมาร้อยที่ช่องนี้ได้นะครับ ตรงข้างๆสวิตช์ safety เนี่ยครับ จะมีปุ่ม เป็นปุ่มเปิดไฟนะครับ ตัวนี้ด้านหลังของพัดลมเนี่ยจะเป็นไฟ จะมี สาม ระดับนะครับ กดทีแรกจะเป็นระดับ หนึ่ง กดอีกทีจะเป็นระดับ สอง กดอีกทีจะเป็นระดับ สาม จะสว่างขึ้นครับ แต่ถ้ากดครั้งที่ สี่ จะกลายเป็นไฟกระพริบครับ เป็นเหมือนไฟสัญญาณฉุกเฉิน แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาถึง เก้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ การใช้งานของเขานะครับ ใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ ส่วนการชาร์จนะครับ ใช้เวลาชาร์จแบบ fast charge สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น fast charge นะครับ เป็น สิบแปด วัตต์แบบ two way ก็คือชาร์จเข้าตัวพัดลมเนี่ย สิบแปด วัตต์ แล้วสามารถใช้ตัวพัดลมเนี่ยเป็น power bank สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือเวลาพกพาไปข้างนอกได้ด้วยนะครับ เป็น fast charge สิบแปด วัตต์นะครับตัวนี้ ความเร็วใบพัดนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน รอบต่อนาทีนะครับ ส่วนความเร็วแรงลมเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด เมตรต่อวินาทีนะครับ หน้าจอการแสดงผลของเขาจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็เวลาเราปรับแรงลมขึ้น โดยการกลิ้งลูกกลิ้งนะครับ กลิ้งลูกกลิ้งขึ้น หน้าจอก็แสดงถึงระดับแรงลมให้ดูนะครับ ส่วนเวลาปรับลงก็จะแสดงให้เห็นเหมือนกันครับว่าแรงลมค่อยๆลดลง ตัวแรงลมของรุ่นนี้เนี่ยถ้าเทียบกับรุ่นก่อน Ultra หนึ่งที่ผมเคยใช้งานนะครับ ตัวลมเขาจะรู้สึกว่ามันจะไม่กระแทก มันจะนุ่มนวลกว่า ถ้าเกิดใช้งานในลักษณะของอาพกพาไปข้างนอก อยู่กลางแจ้ง ใช้เป่าคลายร้อนเนี่ย ลมตัวนี้เนี่ยของเจ้าตัว Ultra สองเนี่ยมันจะไม่กระแทกหน้า ไม่เหมือนตัว Ultra หนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดใช้งานในลักษณะเป่าผม ผมชอบ Ultra หนึ่งมากกว่า เพราะลมมันพุ่งกว่า อาจจะด้วยเพราะว่ารุ่นนี้เขาดีไซน์ตรงด้านหลังเนี่ยเขาดีไซน์มาไม่เหมือน Ultra หนึ่ง ตัวนี้เหมือนเป็นตัว safety แล้ว มีการปิดเพื่อป้องกันดูดผมเข้าไปเวลาเป่าผม แล้วก็อาศัยลมจากเหมือน two way ครับ ดึงลมจากข้างหลังส่วนหนึ่ง แต่ว่าตะแกรงตัวนี้จะค่อนข้างถี่ แล้วก็ดึงลมจากด้านข้างที่เป็นรูๆเนี่ยครับ มันก็เลยทำให้แรงอัดของลมเนี่ยมันไม่พุ่งเหมือนรุ่น Ultra หนึ่ง ถ้าใช้งานข้างนอก อ่า อันนี้เบอร์ยี่สิบนะครับ ยี่สิบก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองปรับขึ้นไป อันนี้เบอร์สามสิบนะครับ ไม่กระแทกหน้าด้วย ลมเขาจะค่อนข้างนุ่มนวล ไม่ไม่ใช่เบานะ ลมมันไม่พุ่งแบบปะทะหน้าตรงๆเหมือน Ultra หนึ่ง Ultra หนึ่งเนี่ยลมมันจะกระแทกและแสบตา ถ้าเบอร์ประมาณนี้สามสิบ Ultra หนึ่งจะแบบลมมันจะทิ่มตาครับ แต่ว่าตัว Ultra สองเนี่ยไม่เป็น ลมมันจะนุ่มนวลกว่า เดี๋ยวผมลองเบอร์ร้อย ลมเขาไม่ปะทะเหมือนตัว Ultra หนึ่ง คือเบอร์ร้อยของตัวนี้เนี่ย ถ้าถามว่าความแรงเนี่ย ผมว่า Ultra หนึ่งแรงกว่า หรือเพราะว่า Ultra หนึ่งลมค่อนข้างพุ่งไปที่จุดๆเดียว แต่เนี้ยลมก็เหมือนกระจาย พอลมร้อยของตัวนี้เนี่ย มันลืมตาได้ ลมมันกระจายกว่า Ultra หนึ่ง เดี๋ยวมาดูในส่วนของ accessory ที่เขาให้มา เขาจะให้หัวต่อมาทั้งหมดสองหัว การต่อหัวต่อของตัวนี้ไม่เหมือน Ultra หนึ่งเนี่ยครับ เป็นระบบแม่เหล็ก เนี่ยครับสะดวก ถ้าเป็น Ultra หนึ่งต้องเสียบครอบไปเป็นลักษณะเหมือนเสียบครอบเหมือนจุกยาง เป็นแม่เหล็ก ใช้งานสะดวกครับ ถอดเข้าถอดออกง่าย ตัวหัวนี้ยังมีตัวแปรงทำความสะอาดมาให้ด้วย ก็เป็นแม่เหล็กเหมือนกัน แค่เสียบไปแบบนี้เป่าฝุ่นไปปัดไปเป่าฝุ่นไปปัดไปสะดวกเลยเนี่ยครับค่อนข้างอเนกประสงค์ต่อมาก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนตัวประแจไขด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีน็อตอยู่สองตัวเนี่ยครับ ไขเพื่อเปิด ตัวชุดด้านหลังเนี่ยตรงเนี้ยชุดเนี้ย มันจะเปิดออกมาได้ ทั้งหมดไขน็อตสองตัวนี้แล้วก็ดึงออกมาครับ เผื่อเวลาทำความสะอาดหรือว่าอาจจะมีเส้นผมเข้าไปติดอะไรก็แล้วแต่สามารถเปิดออกมาแล้วใช้แปรงทำความสะอาดที่เขาให้มาตัวนี้เนี่ยแปรงได้ทำความสะอาด ส่วนในเรื่องสีนะครับ รุ่นนี้ Jisulife Ultra สองเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมดสองสีนะครับตัวนี้ที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยเป็นสีทองแชมเปญนะครับแล้วก็จะมีสีเทาเข้มให้เลือกอีกหนึ่งสีนะครับก็ถ้าใครกำลังมองหาพัดลมพกพานะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ผมเอามารีวิวให้ดู Jisulife Ultra สอง นะครับถ้ายังไงสนใจเจ้าพัดลมพกพา Jisulife Ultra สอง นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเป็นลิงก์ของทางร้าน Official Jisulife เลยนะครับ หวังว่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่มีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจหาพัดลมพกพานะครับเผื่อไว้ใช้งานยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ FirstStudio ด้วยนะครับอยากให้เรารีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้นะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย เย็นสบายชื่นใจ ไปก่อนครับ
First Review. Yeah.